บลูทูธเนาะ
พี่น้องนี่เนาะสาวเตี้ยไปอันนั้นมาใหม่ ไปแต่งหน้ามาใหม่ป๊าดสีสุบเบิ่งเบิ่งซูมมาเอ้ยสะบะไก่แท้นะเบิ่งย้ำออกไปอีกสิเบิ่งสุดงามๆนี่ยืนตรงๆป๊าดโทษใส่สูทใหม่ ใส่สูทใหม่มายังนี่
มาเต้น
ป้ามาเต้นโดยเฉพาะเลย
เออ
ไพ่ทาลิปสติกให้คือมาแดงแป่นแว่นแท้นะ
เออดา
ป๊าดอมชมพูขนาด สบายดีอันป้าลูกเนี่ยไว้
สบายดีป้าลุง
เออ
สบายดีป้าลุง
เออสิมาเต้นคือกันบ่
เออ
เออ ไปไปเดี๋ยวอันเจเมยจัดเพลงให้
แม่ใจมือ
เออ
เออจะเพลง
ป๊าดสุดฮะนะ สุดสุดยอมใจ เอาพ่อแม่พี่น้องอันติดตามไปพร้อมกันเนาะหางเครื่องสาวหน่อยเฮาสิเต้นโซ่มือนี้เตี้ยเตี้ยเต้นโซ่เพลงยังเตี้ย
เพลงแมวเมา
แมวเหมา เอาเพลงยังเอาเพลงยัง
เพลงกระต่ายเลย เพลงกระต่าย
เอาเพลงกระต่ายป้าโทเป็นเว่นเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า
เพลงกระต่าย ตายตายตายเพลงกระต่ายกระต่ายกระต่ายค
<laughs>
น
เตี้ยมายิ้มหวานใส่กล่องหน่อยบาทหนึ่งหน้าหักเห็ดหน้าหักหน้าหัก
เอาเพลงกระต่าย
เอ อหน้าหักสุดแล้วนี่หน้าหักสุดแล้วโอ้ยยิ้มหวาน เอ้ย
มาเต้นเต้นชนะกล้องเตี้ยยับมาแน่ถือที่หลังแม่ลูกเออถือเต้เต้เตี้ยเต้นมึงมานั่งเบิ่งเขาเต้นไว้กูนี่อีเตี้ยมันก็เต้นคอยแท้โจ้ท่านก็เสียงปากเลยอีเตี้ยเลยเต้นน้ำเขาหน่อยแม่ลูกเต้นหน่อยแม่ แดนเซอร์ไอ้นิ้ง
เออ
ให้อีเตี้ยอยู่หน้า
อีรถน้ำมิ้นจะได้เป็นผู้อาบน้ำซ้ำบ่
เต้นเต้นสู้อย่าเว้ากับกัน
เออ เฮ้ยเสือเตี่ยสบเหตุทาคักแท้นะ เออ ปาดโธ่ ถ่าเออดาหมักถ่าเออดาหมักนั่นแหละถ่าเออดาหมัก เออ อืม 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 อืม
คือว่ามือจะหลัดคือว่ามือจะหลัดแม่อยู่ได้
เตี้ย อีเตี้ย อีเตี้ยเต้นบ่เพชรพลเทลงมา
เฮ้เฮ้เฮ้ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย เอออีเตี้ยมันเห็ดได้ได้ถ่าเออดาหมักถ่าเออดาหมัก เออเออ เพลงได้ก็เต้นได้เมื่อเนาะ อือ
ยิ้มแม่กลัวเต้นกัน อีอันหลุด ตาม
ขอไปแม่ขวัญมาบังกู
เออ เฮ้เฮ้ โหลดยับเข้าไปอีก เออ อยู่ว่างนั่นแหละ มันบ่เห็น ปาดโธ่ สายย่อว่าไงสายย่อ
จากเพลง
น้องเตี้ยมาก
เออมันสิ
ในสายถาเออดามักนั่น
ถ้ากูมักแนวไหน แนวนี้
เออ เออ ทารับตาทารับตาแบบนี้ทารับตาแบบใด โอ้ยทารับตาก็มี
กระโปรงเฮาให้มันได้น่ะนะ
กระโปรงผ้าให้
เฮาในแล้วซื้อมาจะเวียง
เอองามเนาะ
เอาซื้อมาจะเวียงจันทน์เฮาเอาเมียนให้มัน
อืม เยี่ยม
นั่น
ขากอลิทาบางอย่างนี่ทายังวะ
ยังยัง
<laughs>
เพลงมาทันมากกะหอนแอล เรียกปีหน้ามาหา
กูหมักบอกแบบมึงเห็นแบบกูหมักนะ เออ มึงเอาไปแต่งตัว
ยับ ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
ไปไปทาสติ๊กให้มันอีก
อุ้ย บ่ฮู้
โอ้มันไปทานะงามกว่าหมูซุ
เออ ถอยถอยเข้าไปอีกเออมันบ่เห็นเออถอยไปอีกเออยำเฮ้ยเอ้ยท่านี่คักอะลี อือ หัวใจสลาย ที่สุด เอ้ยห้องก็เป็นอีก เอ้ยยำ จิกกล้องหน่อยติ พี่พี่จิกกล้องพี่จิกกล้องจิกกล้องเออ คือ เออท่านี่คักเลย เยอะนี่ที่ปู๊ดปิ่นโตอีกด้าคักอะลี
โตไปไหน โตอีกเนี่ยอีกอีกอีก
เอ้ยยำ เอ้ย เฮ็ดเซ็กซี่เซ็กซี่ เอ้ย
เตี้ย กูอยากให้มึงหมักเพลงอันมึงบ่รู้นะ ผู้สาวครับเปียยังอยากเต้นอยู่ หักไหน
ไม่ได้อยากไปเจอแต่ไม่ได้อยากลาเหยื่อ
หักขนาด ออกไปขับมา
มาสักแค่อีกทีสักอีกทีสักอีกที
อีเตี้ยเป็นอีเตี้ยเพลง เต้นเลย ครับไปเตี้ยไปหา